ตาโซตาเซบะคาตาโซตาซอเหตุเลสิโพคอโพ ตาละโลโดเลเป โอเด เดเดลอโอเลซิเลคอแก ปากูปากญอเราชอบแต่ปาแกปากญอ ก็ละกะ แกคนหรือมนุษย์เนี่ยเนาะ เอาเวเจจะว่าก็เลศีล เดธรรม อานอ นี่ยแต่นะเบญจศีลเบญจธรรม เบญจศีลเนี่ยโอเซข้อ เบญจธรรมเนี่ยโอเซข้อจี อาเกตาละเลสเกรสเกรละสะ ตรงข้ามละสะ ศีลเดธรรม อาเลปสิญญาปศีลห้าเบญจศีลเบญจ เซ ธรรมศีล ตาบาลอบาแกละ เนาะ ตาละ ศีลเดธรรมคันนี้ก็บาโอไว้ดะเนาะ โปไม่ใช่ว่า ตาเลตา อับบะ บาเดลบาเลตาหูตาแกบาเลตาปุตตาเตบาเลตาชมิชโม เลตมาเอมาซอตมานะมาคลีตบาตาปราเก ตตสีเนตาปราเกไม่เจตาบาลบาแกลไม่เจ ทำคันเนเดตาละบา ตาละเกมา ศีลเนตาเกละปรา ทำเนตาเกมาก็ศีลเนแปลว่าข้อ งดเว้นก็มันยอตาเกมาวะ เอาเวดาเซจะ เตนาดกูดกูนะเซกู ที่ศีลเดธรรม เนาะ อาเลบนะเปลีเนาะ เบญจศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยปาณาติปาตา ปาณาติบาตปาณาติปาตาเวรมณี หาเชปราเก บาคาเลตามาเอมาซอมานะมาคลีมาซีมาชาตา เลอสุเสาก็มีก็จะ ตาโพขิตาโพขา ตาเลสุเสาอเดกวิกลาว เมเตอ จำเป็นบ่าไม่เต ตือเลตาเลสุเลซาบะปนุมาบะเนาะปราเก แล้วตาปราเกตาตมาบะเนอก็อุเวดาเลธรรม เมเวดาเลเมตตาเดกรุณาอันนี้เบญจศีลเนปาณาติปา ตา เว้นจากการ ฆ่าสัตว์ทำลายเบียดเบียน เนาะ ไม่เมเลธรรมก็ในน้ำเมตตากรุณานะเมตตาตาเอกรุณาตาสักญอ ปเมเต มาเอมาซอมาซิมาชาเวบิญอปอุเดตาสักญอแค่แลปตาสักญอโอตาเอตาสักญอเมโอเนปมาเอตามาซอดาบุดอเจ อันนี้ปัญญาแล้วโอเดตาเอตาสักญอเนี่ยคำญอตมาเดบุเดบาตมาซิมาชามานามาเอตาบะ เลบาโกบาโกบา นาบากลี อันนี้พระโอเด ตาเอเลเมเลปากะเขเมเลตาโปกะตาก็มีก็จะเนมือเนคือ ตาสักญอเนเมเลตา เลบาโกบาโกบานาบากลีปูเพลเก เนมือเนคือเก อันนี้ตาโอตาโชเนปเมโอนาเดตา เอตากุยตาสุกุญญาสักญอเนแต่แล้วก็โลกุมมาบากาเล เบญจศีลศีล และตะโคก็ ปะกะเลตามาสีมาชมานะมาเอละสะโดบะโดโดบะ อันนี้ตะขอขี้ก็ตะขอดอเนเนอทินนาทาน อทินนาทานาเวขมุญยตะ อคืออบละ การปล้นการจี้ คือดอกคือลอตะแค่เนพาดาตะลอมุตะลอมาปเมโอนวาเดอากาธรรมปะก็เลสัมมาอาชีวะหรือสัมมาอาชีพ ประกอบอาชีพสุจริต เขาไม่ยอมพี่ตามาตา ตาหูตาแกสแกสบาลาบาเลเต ฮิเนพรเนปตาบา โอเดตาแม่ชาตาโคพอ โอเดตาปลี เฮริโอตปะ บาคาเลตาเอตาซอ ปลิตาเดบะ แม่ชาตาเอตาซอเลตามาเลตบากิบาเกวามาตบุวาปะเมโอดาดิเนเน ปะก็ขีปตา ปะเต อากา กุเนญาเนปตาเอาคือบลาโตบะ ตาตเมปตาเดนไซขีมันดาลบากาเน กูตาลอตาเล เมเลกันนี่บาปกะเขตา เลตาเดโลตโตวะ ตาซาลอโคซาลอตเมปตาเดหิเนชุปตาเอาคือเนปตาหิเนปตาเลก็จ่าเดหิลอบะ แต่ก็มีก็จ่าเลปขีเนเลปปกะเขตาเลอก็เขตหิลอไปบะ มันจะบามีจะปขี ปขีมันจะก็จ่าเนตสุบาตซาบาต อับลืโตโพเดเดบะ มันจะเดปขีเลปตนิเตบาบะ อันนี้นี่แต่นี่ตาขีก็มีเลก็จ่าเด แต่พอเดเนี่ยอารมณ์ก็ไม่มันจะเด อันเดเราอื่นเราเชื่อก็บะมันจะตาเลมีเลเนาะเราชอบเราตาเลมีเล แล้ว อากาจาเนี่ยเตอาซาดอุ่นนี่เลยเห็นเราบะปขีเนี่ยตา อันนี้ก็มันยออันนี้โลก็มา โลก็มา เด แกดตา เดบุเดบะ นะเซ อันนี้ตามีเกตจ่าเกปเมโอเดตาพิตามาละเกละบะปะตขีนี่พอนี่ปตาเลปะกะเขือตาบะนอตปูนี่ญานี่ตขีนี่พอนี่บะ อันนี้ขี้ข้อตะข้อดอเนาะ สักข้อตะข้อนี่กาเมสุมิจฉาจารา เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ล่วงละเมิด ก็ว่าล่วงละเมิด มาโลกุมา แล้วตาสุบะสับบะแล้วตาโพขาวกุกเหลือตาโอทอ คือเราก็จะเราชอบดับปากกันยอแต่โพขาวโพเกลือแม่ชาด้วย อาแกตาลอหอจาหอเด มันจะเราชอบดับปากูปายอไม่โอเด ตามแม่ชาคู่พอประกอบการสำรวมอินทรีย์สำรวมในกา แม่คลีทีทีสิญญาทีอาเร นานาหูสิญญาสิญญาละมือ นาเดเนเนเรเนมุเนเค อาออกุย อากายบาคาอาเรอากเพื่อกมือ บาสุบาสาอ๋อสำรวมสิญญา อาตบาวะตบากิบากิบากิบาโกลบา ลอชาวดาเลตาเอตากุย ตาสุบาตาสับบา เลตาแกมือแกควา เลบากิบากิบากิบาโกลอันนี้เดี๋ยวไปไม่โอดินี่เนี่ยเขามียอพระสำรวม ในกา มาจะแหละเลปราเกเลตาอะไรอาเกดตาตบากิบาเกบา ปราเกตาเลตบาเกบาโกลบา โอเดตา เอตาควีตาสุบาซาบาตาสุลอซาลอเล ตาพกากุคลคุทเวดาเกระบบระเบียธรรมชาติเล ปะก็เลตาซาลอเลสุลสะ เนาะ ไม่เมเลตาสุตาสเวดาเลกามกิเลสกิเลสกาม มอจาดตาโพคีโพคานี่ เอาเวดาตมีเลตา ไม่ชาก็พอเราไม่ได้ปากูปาเนี่ยความเป็นคนเป็นมนุษย์นี่ปบาสิญา พอมีก็จ่าเรียกโอเคโอโกลดาเวอ่ะนะอาเรียโกลดาเว เมบาบาริบาเกบาเกบาโกลเดตาลออุลอเจตาโกตาก็ตาลอเจ้าเดตาเตมุเตปาตาเอตาซอโตดอจิบา อาเรียอุลีอะโกลลี อามาปาเวดาลีมา ปอเรียโกล เนาะเดดบาตาลอตาแกลบาตาเชกตอบาริบาเกบาเกบาโกลโอเดตา แม่ชกาตะกุปอเดอันนี้ตามือตาคือตาเลดอเปดอโอเวดา ลุยจ่าได้จ่าดอนนี่มุสาวาทะมุสาวาท สาทะมุสาวาทเวรมณีตาโปตาเตระ เล ปราเกตาโปตาเตฮัชเกตาโปตาเตละเกตาคูตาลอ ตากโตก็มีก็จ่าเล อัตมิตนกบะ ตากโตก็ละจ่าเล อัตมือบะตมือนาวะเนปราเก ขอดตากโตละเกตาเตกูเตควเตแข็งเงเต จิจพัดเด อันนี้นี่ปบะปราเกปบะโอเวดาเดตาโลตาโตโตตาเลโลโตตาเลโต นี่ไม่เมทำเนี่ยก็ว่าความซื่อสัตย์ตาโลตาโตตาโลแต่ตาเลเก ตา อากา อับบะโอเดสุโอเดสาโอเดคอทีโอเดคอโลก็มีก็จะตะกูดาเดลอดาบะ นะ เลตาโลตาโตคันนี้ ตากโตมีเกตจากเกเลอเกตตาโซตาซอ ละเกตตาบลึแกบลึแกโพ เนี่ยโอเดอคอที่คอโลสุสานลติลเช อันนี้แกตาเล ตาโลตาโตเลตาโปตาเต เลมีแหละเลจาเลเลเกตากูตาโลตากโตเลตมือบา ตากโตเลเกตากูตาโล ตาตเมบา บลูดอโพโตบา อันเดปตเตบะปราเก อันเดปโอเดซีโอเดทาม ไม่ใช่ก็หาบามีบาจาเนตา โลตาตอโลตาปูตาเตโตบะบาลกูลซาลอลซาตาตมีเนเตเมตาเมเนเตตเมตาตเกเนเตเกตาเกเนเตตเกอันนี้เนาะ กูตาลอตาโฆษณาตา ปูเกจวาเก แล้วเกดิเนดิเนแต่เนี่ยเกแล้วก็บาดาเขาละแต่ก็ไม่ได้เกดูอันนี้แกตากูตาลอมินดาจี นะ ในตาปูตาเตตมีเกจากแล้วตโลตตอตบาแต่บามาบา มาเตตาเลโลเลตอ เลเมนโก ก็มีก็จะ บาบลอเมลปโตเมเตตาเมลปัจจุบันนามาซาดิเนดิเน ตาสปาเตเนเมมาซาดินีอันนี้เนี่ยแกตาเดบุเดบะตุเกบะปลาเก แล้วก็เตเนี่ย ตาละสุราเมระยะคันนี้บางวันตาบากะแต่ตาระยะนี่บลอตบลอตเมบะ สุราตาเลตาก็มีก็จะอาแกเล อาทีกะซีเกอาดอลโลเก ก็มีก็จะ ปะเม อ๋อปะเมอปะเมเนก็มีก็จะละเกนึละปะโลปะซอบุแค่ละแค่เชกเกนึละปูละละจาละตุมีเกได้จาเก ละมหากอปัสสะโตที มหากอป ตัตโตเนตัตเทลสะ เนาะแล้วทำบุญเนี่ยก็ไว้แล้วสติ สติสมาธิ สันติสัมปชัญญะ สตุทีปเมสตุทีเมโอเนตมุตตะเจตามหากอเก ตาชมิตาชมุตาชมุกยาตาเทสะ นะมสตุทีเมโอปันนอบาซาเมโอ ตาเทลซาเมโอเน แค่แลแล้วปมาโลกมาบาคาเล ตาเดินหน้าปะก็ โตลอซาเซเลบะก็มันอันนี้คันนี่มันโลกมาบาคาเล เซลาเซปะก็เซเขาเลียว ตาเลอมหากอปสัตตุตาเลสัตตุทีเนี่ยแกตาเลลุดุสติสมาธิ สติสัมปชัญญะความรู้ตัว สมาธินี่เราจะได้เถอะซะ สติเนี่ยตาโตทีละซะ โตทีละซะเถอะซะ สิญญาละซะนี่อาเกตาละลุดุก็ละกา แค่เลยประมาเรามาเกี่ยวมาเราจ้าเกี่ยวมาเราแค่เราตาโกตากระ ตาเลซะโตทีตาเถอะละซะตาโต เถอะละซะโตละซะโตทีละซะ นับเปิดละแต่หุ่นตาแกก็มีก็จะ อันนี้แกตาละลุดุทื่อ ก็เกิดมาตาแต่มีแกแต่จ่าแกปกโตแต่มีแกจ่าแกไปชมิชโมแต่มีแกจ่าแกก็เบา ตุทีละซะทบ มันในปฐมโอ และคันแหละแล้วตโลตตอตเวตบะ เล อาเกตามาหูหากอสัตตุทีปราเกมาตเก เดเปซีโอปฐมโอ มิเจกหาบาบลอเนตา มุตาจวระ ตามุตาจวเนี่ยมาหากูหากอปสัตตุที มาหากูหากอปตัด เทลอสะ มาหากูหากอปกีปบาระ ปบะปราเกปเมปราเกเนตามุตาจวเด อันนี้เนี่ยมาซะดินี่ปกบา ปราเกนอตาแล้วตะเกบะมาแต่ตาเกปเมโอนาดาจิลาเจปาเจขอ สินธรรม แต่ตามือตาคูลิ มันจะละอากกุมูละเกนี่มาดอ กุมูละเกนี่ดาละเอียดนี่กอุดคือดคือละเนาะไม่โอเสจาลุจาเจจาคุเน มาเจจาไม่ได้เนี่ยมานี่ก็ให้แล้วนี่ก็ ลุจาลุจาไม่ได้เนี่ยนี่ก็เสจาเสจาไม่ได้เนี่ยเนี่ยขี้จา ขี้จาไม่ได้เนี่ยจะแต่กาตึกาเนี่ยแต่จาเนี่ยก็บ้านนี่ แต่จาไม่ได้เนี่ยบ้านเนี่ยถ้าบ้าเก็บกันยอเลยว่ะเส เนาะหลวงพ่อพระโดดได้ เก็บกูบานยอเลยสีเราแจก็เดตข้อไม่ได้เนี่ยบ้าก็เดตึกเก็บกันยอเลยจ้ะบ้าสีตข้อ เนาะ เกน่าเลยแต่พวกขี้พวกขาดเนาะ อันนี้เนาะแต่เก็บกันยอเลยบ้า เก็บกันยอเดจีโอทำโอก็กะโออาโอจาโอดีอาเดดีเรเนาะ อันนี้แต่ชมิแต่ชโมแต่ชโมก็ยาแต่สิก็สิญญาณเปิดขอบโลเลตาเจกต่อมือ